ค่ะก็มาคุยกันต่อเรื่องใบขับขี่นะคะ ที่โมพูด แนะนำไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะว่าการไป ทำใบขับขี่รถยนต์เนี่ยทำยังไงไปยังไงแล้วสอบต้องทำอะไรบ้างอะไรโมก็ได้บอกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้โมมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะที่ถามนะคะว่าท่าสอบใน การสอบปฏิบัติขับรถยนต์เนี่ยมีท่าอะไรบ้างและทำยังไงนะเดี๋ยวโมจะบอกละเอียดเลยนะก็คือใครดูคลิปนี้นะคะก็คือขอให้สอบผ่านภายในครั้งเดียวไปเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเยอะนะเพราะว่าโมไปเนี่ยรู้สึกว่า เราใช้เวลาสอบแค่ถึง สิบยี่สิบ นาทีเลยมั้งประมาณสิบนาทีคือไม่เกินนี้เลยแต่ละท่าถ้าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีอ่ะอันนั้นเสียเวลาในการขับรถออกแค่นั้นเลยแล้วเราต้องไปแบบรอทั้งวันอันนี้โมคิดว่ามันเสียเวลามากก็เดี๋ยวใครดูคลิปนี้นะคะโมก็ขอให้ทำให้ผ่านภายในรอบเดียวนะคะจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเราไปเริ่มกันที่ท่าแรกเนาะท่าแรกเราจะไปอยู่กันที่เส้นแดงตรงนี้นะคะโมไม่แน่ใจนะว่าสนามสอบที่อื่นอาจจะเป็นเหมือนกันไหมนะแต่อันนี้โมจะแนะนำเท่าที่โมได้ไปเจอแล้วก็ไปสัมผัสมานะคะที่จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็ท่าแรกเราเขาก็จะให้เราขับรถของเราเนี่ยมาจอดหยุดที่เส้นแดงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่เราไปจอดตรงนั้นเนาะแล้วก็ลดกระจกลงทั้งสองข้างเลยนะลดลงเลยแล้วก็ใส่เข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะอันนี้สำคัญเลยนะคะถ้าคุณไม่ใส่เข็มขัดนิรภัยนะคะแล้วคุณขับออกไปเนี่ยต่อให้คุณจะทำผ่านทั้งสามท่าหรืออะไรก็ตามนะคะก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูแล้วเขาก็จะให้คุณไม่ผ่านเลยนะอันนี้คือเจ้าหน้าที่บอกเองเลยนะคะแล้วก็ เมื่อเราขับชิดแล้วใช่ไหมแล้วก็ปรับกระจกซ้ายขวาลงนะให้เรามองเห็น ฟุตบาททั้งสองข้างนะคะอันนี้ก็เจ้าหน้าที่แนะนำมานะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นกฎที่เขาไม่ได้ฟิกไว้หรืออะไรไว้นะคะก็ทำได้นะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าแบบรถที่มีกล้องหน้ารถกล้องถอยหลังเนี่ยใช้ได้ไหมก็เขาไม่ได้ดูตรงนั้นนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ย เวลาเราจะถอยเข้าจอดอะไรเงี้ยเปิดไม่เปิดมันก็ไม่อยู่ในเกณฑ์นะคะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ตัดสินว่าผ่านไม่ผ่านนะคะแต่ว่าถ้าบางคนจะทำให้ชินหรืออะไรเงี้ยก็ทำได้นะคะ
ค่ะท่าแรกก็ให้เพื่อนๆนะคะขับชิดฟุตบาทมาเลยนะเพราะว่าเกณฑ์ผ่านของเขาก็คือเราต้องขับชิดฟุตบาทในระยะ ยี่สิบห้า เซนนะคะก็คือตรงลูกศรสีแดงที่โมชี้ไว้นะตรงนั้นมันจะเป็นเส้นสีเหลืองนะคะมี ยี่สิบห้า เซนก็คือ ให้ล้อหน้ากับล้อหลังเรานะคะเหยียบเส้นนั้นนะคะเหยียบทั้งสองเส้นนะจะเหยียบนิดเดียวหรือเหยียบอะไรแต่ต้องให้เหยียบนะคะก็คือก็ขับชิดมาเรื่อยๆนะคะโดยมีข้อแม้ว่าห้ามชนฟุตบาทนะคะห้ามขูดห้ามไปใกล้ฟุตบาทนะต้องเหยียบอยู่ในระยะ ยี่สิบห้า เซนนะคะก็คือเหยียบเส้นแต่ว่าห้ามชนฟุตบาทด้านข้างนะคะแล้วก็ค่อยๆปล่อยรถไหลมาเรื่อยๆนะคะโดยห้ามเบรกหรือว่าหยุดเลยนะคะเพราะว่าถ้าหยุดนี้ก็คือไม่ผ่านเลยเพราะว่ารถต้องเคลื่อนตัวอยู่ตลอดนะคะจนกว่าจะมาถึง ตรงป้ายตรงคำว่าหยุดนะคะจากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะเป็นเส้นขาวสองเส้นนะมันก็คือระยะหนึ่งเมตรนะคะก็คือหน้ารถเรานะคะต้องห้ามยื่นออกไปเกินเส้นแรกนะคะก็คือเส้นที่อยู่ข้างบนสุดเลยนะ จุดสำคัญมันคือตรงนี้นะคะ คือข้อแตกต่างของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้เราต้องรู้รถตัวเองนะว่าหน้ารถเราเนี่ยมันยื่นออกไปเยอะแค่ไหนนะคะว่าเราจะได้กะระยะหยุดถูกนะ เพราะว่า คือมันต้องห้ามห้ามเกินเส้นแรกอะที่โมเขียนเลขไว้ เส้นที่สองคือจะเหยียบหรือไม่เหยียบก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องห้ามเกินเส้นแรก ก็คือแค่ให้อยู่ในช่องตรงนั้นน่ะ คุณก็คือผ่านเลย แล้วก็ห้ามชนฟุตบาท อันนี้คือเคล็ดลับของท่าที่หนึ่งเกณฑ์ผ่านแค่นี้เลยค่ะ สำหรับท่าที่สองกับท่าที่สามนะ เดี๋ยวโมจะ แยกคลิปไปอีกนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวติดตามรอเลยนะคะ